โอเค
โอเค สวัสดีครับตอนนี้ก็
สวัสดีค่
สวัสดีครับผ
เป็น
ะ
ม
พาไปเที่ยวบ้านย่า EP 2 กับช่อง OMeletinG ครับ
EP 2
แล้วก็อยู่กับ RO ช่อง
10 บาทเกมมิ่งครับผ
10 บาทเกม
ครับก็ไป
ม
มิ่ง
ติดตามกันได้นะครับทาง YouTube นะครับอ่ะตอนนี้เราอยู่บ้านย่าแล้วย่าเราอะกลายเป็นอะไรไม่รู้เอาคุกกี้มายัดปากเราตายตุยไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะครับ EP 2 ไป
ไม่
ไปกันเลยครับทุกคนตาม RO มา
แล้วก็มี โอ้ยโอ้โห ตรงนี้
เอา
ข้าง
โอ้ my god
โอ้ย
ล่วงแล้วครับทุกคน
ทำไม ต้องทำกับดักไว้ให้พวกเราด้วยอ่ะโอ้ยออมเล็ตผ่านอย่างไว
เย่ เสร็จแล้ว
อ้ว
เลย
RO ตายอีกแล้วครับ
พ่อเอ็มกับโอยังไม่รอด
ออม
เอ้า
เลยครับ
เล็ตเด
RO ไปผิดทางิ
นไปเร็วๆเลย
ผ่านแล้วไปลุย
กลึ้งกลึ้งระวังโอด้วย
อุ้ยข้างหน้ามีอะไรเอ้ยคุกกี้คุกกี้คุกกี้
ไปเลยไปเลย
ระวังคุกกี้ด้วย
เฮ้ยอยากกินอ่ะกินได้หรือเปล่า
โอ้ยอยากกินไปโดนคุกกี้เป็นไรหรือเปล่า
ไอ
เอ้าทำไม
ย
โดน
ตัวมันไหลโอ้
ูอาจา
โอ
โห้
ยอุ้ยดิฟดิฟดิฟ
หัวก็เกือบแตกครับทุกคน
โอ้โห
โหย
กระเด็นมาอย่างนี้ตัวไม่ตุยก็บุญแล้ว
ออมเล็ตมาหรือยังเข้าไปเลยครับออมเล็ต
ไป
เอ้าเอาเมื่อกี้ออมเล็ตดูออมเล็ตสิ ออมเล็ตติดท่อนะครับ
โอ้มีเพื่อนมาเต็มเลยนะจิ๊กซอมาเล่นด้วยกันนะครับ
ว้า
เอ้าไปทางซ้ายหรือขวา
ว อุ้ย
ฟรีคุกกี้เอ้ยเราไปดูฟรีคุกกี้ดีกว่า
ฟรีคุกกี้เหรออุ้ยขึ้นไปไม่ทันแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวโลภข้างล่างเป็นหนาม
มันหลอกนะครับผมเขาหลอกเรานะครับ
ออมเล็ตถึงสายพานแล้วรีบตามออมเล็ตไปเร็ว
เอามันเลยไปดีกว่า
ไปสายพานแห่งลม
ไป
ยูฮูนี่มัน
ไอ
อาโอลมกดจุ๊บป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 ุ๊บ
อุ้ยตกบ่อนมตาย ตกบ่อนมตายระวัง อุ้ย
อุ้ย
ออมเล็ตอาบน้ำนมแล้วอะ
อุ้ย
ออมเล็ตอาบน้ำนมแล้ว
เอาเลยอ่ะลง
ออมเล็ตอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแล้วกระโดดให้ทันไม่งั้นเราจะต้องอาบน้ำนม ดีมาก
เตรียมตัวออกเดินทางได้ใน
อุ้ยลอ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 ยขึ้น ลอยไปไหน
3
ตกนี่
เอ้า
2 1
ไงนะไปหมุนภาพ
ยูฮู
อาบน้ำนมอีกแล้ว
จุ๊บจุ๊บ
โอ
อาบน้ำนมอีก้แล้ว
จุ๊บ
ตายแล้ว
ยาฮู เอาผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ออมเล็ตเหยียบหัวออมเล็ตเหยียบหัวพ่อเอ็มตลอดเลย
FC มารอแล้วนะออมเล็ตนะ
โอ้ยตายอีกแล้ว
ไอ้บัก บัก บัก มันไปไหนไม่ได้เลยเป็นบัก
ก็รีตัวให้ออมเล็ตก่อนออมเล็ตบัก
รีเซ็ต
ไป
เชื่อ แหลกเป็นผุยผงเลยครับผมออมเล็ตครับนี่ดูเพื่อนออมเล็ตมาเต้นรอแล้วนะให้กำลังใจออมเล็ตสู้สู้ออมเล็ตสู้สู้ออมเล็ตสู้สู้
ออมเล็ตกับพ่อเอ็มยัง ไหนพ่อเอ็มทำให้
เอ็มเดียวอ่ะ
พ่อเอ็มขอทำให้โอหน่อยทำให้ออมเล็ตหน่อยนะครับ
อุ๊ย
เรียบร้อยชักแงกแงกแงก โอ้ยไม่ผ่านสักที
The Fat The Fat ชุบปุ๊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 บยูฮู FC FC ยูฮู FC FC
โอเคขอบคุณ FC ที่มาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอผ่านตอนนี้ก่อนนะ
ครับผมเต้นยังไงสอนอาโอหน่อยสิเอาอยากเต้นเป็นบ้างอ่ะ
มันต้องกดตรงนึงอ่ะออมเล็ตจำไม่ได้เหมือนกัน
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วไป
ไม่ต้องใช้ Robux ด้วยตรงนั้น
ไปเราไปต่อกัน
ไป นี่มัน
อุ้ยท่อ
อุ้ย ทำไมบ้านย่ามีกับดัก
โห ย่าซ่อนโรงงานอะไรไว้เนี่ย
ขนาดนี้
ย่าไม่เคยบอกพ่อเอ็มกับอาโอเลยนะเนี่ย
พ่อเอ็มไปเดี๋ยวนี้ออมเล็ตกลัวใครชน
ถ้าไม่มีออมเล็ตเรา จะไม่ได้เห็นเบื้องหลังของย่านะเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยจิ๊กซอว์ชนพ่อเอ็ม เรียบร้อยโดนบทขยี้
อาโออย่าชนออมเล็ต
เอา
เอาเลยไปกันเลยครับ
ไปออมเล็ตไปพ่อเอ็มต่อหลังอยู่ ออมเล็ตเกาะโอเคโอ้ยลงเครื่องปั่น
อูมามิอาริงาโตะ
ไอออมเล็ต
เอาเลยมาขี่คอทำไมเนี่ย
ถอยไปถอยไปอย่าไปเพื่อนมารอนะครับไปไหนไม่ได้นะครับ
อุ้ยตาย
อย่าขวางครับ
ชุบ
อย่าขวางพวกเราพวกเราจะไปหายา
ชุบ
หายาหายา
ถอยไป
ชุบ
โอ้ยโอ้โอ้ขี่คอขี่คอแล้ว
ตามมาตามมา ชุบ
น้องชินนามอนไปเร็ว
ออมเล็ตนั่นแหละสุดยอดผ่านแล้วออมเล็ต
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโดดขึ้นท่อบน
มาถึงแล้วยูฮู
โอ้คนมาล้อมเลยเพียบเลย
FC
ไป
โอ้ย
FC ประตู
ไปไปไป
โอ้ my god นี่มันที่ไหนกัน
ระวัง
ลุกอัพมองข้างบนเขาบอกมองบนอ๋อต้องโดด โดดโดดให้ตรงโดดให้ตรง FC เต็มเลย FC ออมเล็ตคิดขับเต็มเลย
โอ้โหอย่างกับ
ก็อย่าลืมไปติดตาม10 บาทด้วยนะครับ
มีพลัง gaming เลยครับผม ยูฮูนี่มัน jumper ชัดครับทุกคน
ยาหายไปไหนเนี่ยช่วงนี้ไม่เห็นยาเลย
สงสัยย่าต้องไปเตรียมอะไรมาต้อนรับเราแน่เลย
ยากำลังไปทำคุกกี้โดดได้ไหมครับออมเล็ต
คุกกี้ คุกมันหล่นตลอดเลยอ่ะ
อ๋อก็เลยมองขึ้นไปข้างบนก่อนสิก่อนจะโดดต้องมองทางก่อน
ชุบปุ๊บปุ๊บ เอ้าทำไมอาโอลงมาข้างบน
โดดได้ไหมมาโดดให้
เมื่อกี้อาโอก็ขึ้นมาแล้วนะ
เอา หล่น เอาหัวติด
ชุบ
โดดพ่อเอ็มโดดให้เอาออมเล็ตแป๊บนึง เอา
FC FC ยูฮู
นี่ต้องทำพานมีครับ เอาแล้ว
ยูฮูยูฮู
เรียบร้อยถึงแล้ว
โอเค
ตามไว้
ไป ตามหาย่าต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นย่านี่นะ
เฮ้ยเจอย่าแล้วสวัสดีย่าเร็ว
ไปเข้าไปกอด
สวัสดี
เข้าไป
ย่าก่อนดี
ค่
ก่อนย่า
กว่า
ะ
อุ้ยย่าถีบอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหย่าอัดปิวเลยครับทุกคน
ไอ้
อุ้ยออมเล็ตหมุนเลยอ่ะ
นี่ใส่ไม่ใช่ย่าแล้วทุกคน
นี่ไม่ใช่ย่านี่น่าจะย่าตัวปลอมที่เราเจอใน EP ที่แล้วแน่เลยถ้าเพื่อนๆยังไม่ดู
ไปดีกว่า
EP แล้วย้อนไปดูได้นะครับในช่องเรานะครับ
โอ้โหย่ายัดคุกกี้อีกแล้วโอ้โหย่าขนจมูกแพมเลยครับ
หนีดีกว่า เอาย่าลุกแล้วออมเล็
ออมเล็ตไปก่อนแล้วนะ
ตย่าลุกแล้วออมเล็ตหันไปดูย่าหน่อยดิตัวจริงหรือเปล่า
ไม่
เรียบร้อยเรียบร้อยย่ารอไปตายแล้วโอ้ย
เอ้ยนี่มันตุ๊กตาอะไรเราเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย
ตุยเลย ออมเล็ตดิ้งออมเล็ตจะถึงสวิตแล้วโอ้ออมเล็ตหนีได้แล้วออมเล็ตหนีรอดแล้วอะ
ไปแล้ว ผมเลย รอโอ้ด้วย ไปเลยไปเลย
โอ้ข้างหน้าเป็นด่านไม้ด่านกบเหมือนเกมกบเลยนะครับ
เกมกบกบ
ตามมาแล้วทุกคน
กบ
ไป
ชวบ ชวบ
โดดลงใบบัวนี่ไงดำน้ำเลยเรียบร้อย
ชวบ เฮ้ยมันมีท่อนไม้ด้วยนะเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
IRO
ชวบชวบชวบเราได้ดำน้ำนะทุกคน
น้ำก็ไม่ลึกทำไมตายอ่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นครับ ไป
ไป
โอ้โหออมเล็ตผ่านแล้วอ่ะเพิ่มยังไม่ผ่านเลย
ยาฮู โอ้ my god เราเจอคนยักษ์ออมเล็ต
วิคนแก่ ไปกันไหม
และนี่ก็คือ
ไป
โอ้นี่มันคนแค่ที่ตัวใหญ่
อูไปกันแล้วนะ
โอ้คุกกี้ยักษ์คุกกี้ยักษ์
คุกกี้ในตำนาน
คุกกี้ยักษ์คุกกี้ยักษ์
คุกกี้ในตำนาน
คุกกี้ขึ้นเชื้อรา
อ้าวเราเก็บอาวุธมาแล้วเราเก็บปืนแล้วนะครับคุกกี้คือปืนเลยเราต้องยิง
ว้าว
เราต้องยิงจากรอบข้างนะจะมีเขาส่งตัวมาเนี่ยเราต้องยิงให้หมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งไวเลย ทุกคน
เราใช้ปืนฟันปลอมเราต้องคอยดูหน้าดูหลังไม่ให้ย่าตุยหลังเราถ้าย่าตุยหลังเราก็จะตาย
ตุ๋ยหลังเราคืออะไร
ใช่เราต้องคอยดูหลังไว้ด้วยว่ามาจากทางไหน นี่ตอนนี้เรากำลังเคลียร์หญ้าให้ตายให้หมดนะนี่มันจะมีเลือดบอกใช่ไหม
อ๋อ
อูมีฟัน
นี่ครับเราส่งฟันปลอมไปกำลาบหญ้า
ใช่เรายิงหญ้าด้วยฟันปลอม
เอา
<laughs> หญ้าโดนฟันปลอม
ได้โดนฟันปอโดนยัดใส่ปากเยอะเกินไป
ใช่หญ้าโดนฟันปลอมหญ้าเอาคุกกี้ให้เราเราตอบแทนหญ้าด้วยฟันปลอม
นี่แน่คุณย่าปลอมไปกินคุณย่า
ฮ่าฮ่า ผ่านแล้วไปดีกว่า
คุณย่ายักษ์
ยังไม่ผ่านเลยออมเล็ตอะ
นี่แน่
ยิงให้ยังดีๆหันหลังก็ดูนั่นยิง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 หันหลังหันหลังดูข้างหลังด้วย มีเปล่าข้างหน้ามาอีกแล้ว
ไม่มี
ยังไงยิงกดรัวๆแล้วมันจิ้มรัว อุ้ยคุณย่าปีนกำแพงมาออมเล็ตโอ้โห
หลังเข้าแล้วน่ะ
วิ่งวิ่งจะผ่านแล้ว
วิ่งเร็วมาก
หลังมายิงยิง
ยิงยิงยิง แม่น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  ออมเล็ตไม่แม่นอ่ะ มันยิงมั่ว
หยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงหยุดวิ่งหยุดวิ่งนั่นแหละยิง
อะไรต้องหันจอด้วย หนึ่งสองตัว
ยอด นั่นแหละชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ไปกันต่อเลย
เย่ อุ้ยพวกเราเก็บปืนได้ด้วยนะ
ขับรถขับรถไปเอารถเลยไปเอารถเลยเร็วขอโทษนะจะพามาหาย่าซะหน่อยพามาผิดหลังนะครับ
อ้าว
เฮ้ยนั่นมันใคร
นั่นมันตัวเราเอง
โบกมืออยู่ข้างบน
เราจะชนะแล้วเราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว
เย
อุ้ยตัวออม้เล็ต
ย้ายแล้วขึ้นไปหาตัวเราเองขับรถขึ้นไปเร็วๆตัวเราเองตัวเราเองตัวเราเอง
ตัวเราเองคือย่าเหรอ
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน
ไหนคุณย่าล่ะ
ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากช่อง10 บาทไว้ด้วยนะครับผม
บัตรเกมมิ่งนะครับผมอย่าลืมไปกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
นี่ออมเล็ตมีอันนี้
เราถึงแล้วเย
เย่จบแล้วนะครับผม
้ทุกคนเรามาร่วมเฉลิมฉลองโดยการกระโดดหญิงๆกันนะครับผม